สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราโอ้โอ้ขยับมาหน่อยค่ะ มองมองไม่เห็นกล้องเดี๋ยวคุณผู้ชมมองไม่เห็นหนู สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาอ่านหนังสือคุกกี้รันกันเดี๋ยวหยิบแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะคุกกี้รันโอ๊ยตบกล้องแป๊บ นี่นะคะคุกกี้รันที่หนูจะอ่านในวันนี้นะคะเตรียมตัวและรับฟังได้เลยค่ะ อืมอร่อยจัง อ้าวโอ้ยอ้าวง่วงนอน ไปแล้วนะคะเจอกัน อ่านหนังสือกันเลยตบแป๊บตบแป๊บตบแป๊บ ตอน จุมพิต และนิวยอร์ก ที่นี่แวร์ซายสินะ ฉันโดนฟ้าผ่าหล่นลงมาจากฟ้าแล้วก็หมดสติไป ปวดหัวจัง โชคดีที่รอดมาได้ ถึงจะเป็นแค่สัตว์เลี้ยงบินไม่ได้แต่ก็กระโดดลงมา แต่อยากช่วยเท่าที่ทำได้นะ เบฟฟี่นายเป็นคนดีจริงๆ ตึกตึกตึก ฟื้นแล้วเหรอคะ ค่ะ เบฟฟี่ล่ะคะ เออ กำลังยุ่งอยู่ค่ะ ต้องเตรียมตัวหลายอย่าง เตรียมตัว เอ๊ะ ยังไม่รู้สินะคะ เอ๊ะ ยังไม่รู้สินะคะ เรื่องสำคัญ และน่ายินดีที่สุดในตอนนี้ ท่าน ลิส กับท่านเบฟฟี่จะแต่งงานกันวันพรุ่งนี้ค่ะ ฮะ อะไรกันเป็นไปไม่ได้ เบฟฟี่จะแต่งงานได้ไง ล้อเล่นใช่ไหมคะ คุกกี้ขี้เหร่ออกอย่างนั้น เอ๊ะ เรื่องสำคัญขนาดนั้นใครจะล้อเล่นกัน เบฟฟี่ ตุกตุกตุก ฉันกับลิสจะแต่งงานกันพรุ่งนี้ ทำไมล่ะ ก็เราสัญญากันว่าจะเป็นนักเวทและสัตว์เลี้ยงไปจนกว่าจะ จะ ถามจริง คิดว่าฉันจะยอมทิ้งโอกาสทองครั้งเดียวในชีวิต ยอมเป็นสัตว์เลี้ยงกระจอกกระจอกแทนที่ได้แต่งงานกับเจ้าเมืองหรือไง ฮะ เธอพูดแบบนี้หมายความว่าไงนะ สัตว์เลี้ยงน่ะต้องยอมถูกกดขี่โขกสับกลั่นแกล้งสารพัดฉันทนไม่ไหวแล้ว ฝึกนี่การแต่งงาน งานมีพรุ่งนี้สิบโมงเช้าที่ท้องพระโรง แปะ อยากมาก็ตามใจ แต่ถ้าไม่มาจะขอบคุณมากกว่า ปัง คุณจะไปไหมคะ ฟุบฟุบเออ ไม่มีทางค่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวสิคะคุณโคลน ฮึม